What truly matters is that the great season of plenty has arrived, and we can share in it together.
I've selected you as a lead hunter for this expedition.
It's not much of a lead, but it's the best one we've got. You're gonna sit and cry or get up and help?
Yeah, let's do it!
My vote is to save as many lives as possible.
I had no idea just how big the world is. Hunter, what even is that thing? It's not like any Rathalos I've ever seen.
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับเกม Monster Hunter Wilds ที่จะเปิดให้เราเล่นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้สำหรับวันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่ชาว พี ซี อย่างเราสามารถโหลดล่วงหน้าได้แล้วนั่นเองครับ ในเกม Monster Hunter เนี่ยทุกๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วครับว่ามันคือเกมที่ล่ามอนสเตอร์นะแต่ว่าในเกมของเขาเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ Fukdukdik เนี่ยจะนำพาเพื่อนๆไปรู้ถึงตัวละครต่างๆในเกม Monster Hunter Wilds กันครับว่าเขาคือใครมีหน้าที่อะไรกันบ้าง ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเองผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ เรามาพบกับตัวละครแรกกันนะครับก็คือ Hunter Hunter เนี่ยก็คือตัวละครหลักที่เราสร้างขึ้นมาเล่นนั่นเองครับโดยเราจะเป็นนักล่าที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่กับคณะกรรมการวิจัยในดินแดนต้องห้ามแห่งนี้โดยเรามีหน้าที่ที่จะช่วยตรวจสอบภูมิภาคที่ยังไม่ได้สำรวจนี้นั่นเองครับ เอาง่ายๆก็คือเราจะต้องช่วยออกสำรวจออกล่ามอนสเตอร์ในดินแดนแห่งใหม่นั่นเองครับ ทั้งตัว cutscene ที่ออกมาเนาะแล้วก็ตัว beta test เนี่ยเราจะได้เริ่มต้นมาอยู่ที่ภูมิภาคที่เป็นทะเลทรายนั่นเอง ซึ่งผมมองว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าจะดำเนินในภูมิภาคทะเลทรายเป็นตัวเนื้อเรื่องหลักนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังจะต้องไปสำรวจพื้นที่หรือ map อื่นๆอีกด้วยนั่นเองครับ ต่อมาก็คือน้องแมวของเรานั่นเองครับโดยเขาได้บอกกับเราว่า สัตว์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าเฟนลีนครับซึ่งเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆแมวนั่นเองแต่ว่าเขาจะสามารถพูดคุยกับผู้คนได้ครับแล้วก็เป็นคู่หูของเราด้วยโดยชื่อที่เรียกกันเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่า Palico นั่นเองเนาะซึ่ง Palico เนี่ยจะคอยช่วยเหลือเราในการล่ามอนสเตอร์อีกด้วยครับเอาตรงๆผมว่านอกจากน้องจะน่ารักแล้วเนี่ยน้องยังมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้เล่นในตัว beta เนาะหรือว่าเริ่มเล่นแรกๆโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย น้อง Palico ของเราเนี่ยจะช่วยเราโจมตีด้วยครับแต่แต่มันอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกแต่ที่สำคัญน่ะก็คือเขาอ่ะจะหิ้วถุงเลือดครับก็คือส่งแมลงหิ้วถุงเลือดมาให้เราครับและเราก็จะได้รับเลือดเนาะ โดยในที่นี้เนี่ยผมมองว่าเลือดในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่ามอนแต่ละตัวเนี่ยก็โหดซะเหลือเกินตีซะหนักเชียวเพราะฉะนั้นการที่มีน้อง Palico มาช่วยเหลือเนี่ยก็อุ่นใจได้มากเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับก็มาถึงคิวสาวแว่นของเราหรือก็คือ Alma นั่นเองครับ โดย Alma เนี่ยเขาเป็นผู้ดูแลของนักล่า และก็เป็นผู้ที่จัดการคำขอของการล่าสัตว์ประหลาดของเรานั่นเองครับ เอาง่ายๆนะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ Alma เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ให้เราไปคุยเพื่อรับ quest ต่างๆนั่นเองเนาะ เพื่อนๆท่านใดที่เล่นตอน beta มาแล้วเนี่ยอาจจะยังพอทราบอยู่บ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือยังไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยก็เราสามารถไปรับ quest จากผู้หญิงคนนี้ได้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเรารับ quest หรือเราไปเคลียร์ quest ไปสู้กับ monster ต่างๆเนี่ย Alma เนี่ยจะตามเราไปด้วยครับเขาบอกว่า Alma เนี่ยจะให้การสนับสนุนแล้วก็ความรู้กับเราด้วย ผมมองว่าในที่นี้เนี่ยด้วย Alma เนี่ยเขาไม่ได้ตี monster อยู่แล้วถูกไหมครับ ผมมองว่าเขาเนี่ยน่าจะมีเจ้าตัวสมุดโน้ตของเราเนี่ยที่เอาไว้บอกว่า monster ตัวนี้เนี่ย
And as your handler, it's my responsibility to manage your quests,
แพ้ธาตุอะไรจุดอ่อน อยู่ตรงไหนอะไรยังไงน่าจะประมาณนี้แหละครับ
authorize hunts, and ensure that you have all the information you need.
เดี๋ยวเราไปดูในเกม เต็มกันอีกทีเนาะ ต่อมาก็คือ Gemma นะครับ ซึ่งเธอเนี่ยจะอยู่ในก๊วนในกลุ่มของเรานั่นเองครับ เธอจะอยู่ในโรงตีเหล็กกับคณะกรรมการวิจัยครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเมื่อเราต้องการอาวุธหรือชุดเกราะอะไรเนี่ย เธอจะเป็นคนดูแลความต้องการในการสร้างอาวุธและชุดเกราะของเราทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นให้พูดตามตรงและเข้า
Gemma, our smithy, will take monster materials you've gathered and forge equipment for you.
ใจง่ายๆก็คือเธอคือ แม่ค้า ที่ craft อาวุธและชุดเกราะนั่นแหละครับ
Perfection.
ต่อมาก็คือน้อง Nata นะครับ ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่า ฉันยังคงหวังว่าฉันจะจินตนาการถึงเรื่องทั้งหมด ผมยังไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยหมายถึงเรื่องอะไรนะครับ อาจจะเป็นการผจญภัยหรือว่าน้องอาจจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องรอติดตามในเกมเต็มเนาะ แต่ว่าในทาง Capcom เนี่ยได้บอกไว้ว่า Nata เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มลึกลับที่ได้ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกับเรานั่นเองครับ ต่อมาก็คือคุณลุงเฟเบียสนั่นเองครับ คุณลุงเฟเบียสเนี่ยเขาเป็น leader ในกิลด์ของเรานั่นเองเนาะ ในฐานะผู้นำกิลด์นักล่าเนี่ยเขาได้ก่อตั้งคณะกรรมการวิจัยในดินแดนต้องห้าม หลังจากนั้นเขาได้ค้นพบกับ Nata เด็กคนเมื่อกี้นั่นแหละครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่รับผิดชอบในการจัดตั้งหน่วยสำรวจในแต่ละหน่วยอีกด้วยนะ และในอดีตเนี่ยคุณลุงเฟเบียสเนี่ยเขาเป็นนักล่าที่มีความโดดเด่นในหมู่กิลด์อีกด้วยนั่นเองครับ ในเกม Monster Hunter Wilds เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้เห็นฉากที่คุณลุงได้ต่อสู้หรือเปล่า และคุณลุงได้ใช้อาวุธอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรารอติดตามชมกันอีกทีนะครับ มาที่ตัวละครต่อมากันครับ มีชื่อว่าโลบนั่นเองครับ โดยในทางที่นี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกอะไรกับเรามากมายครับ เราจะได้ข้อความแค่ว่าเขาคือเผ่าที่มีชื่อว่าวุดวุดนั่นเองครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ท่องไปในถิ่นที่ทุรกันดารห่างไกลจากบ้านของตน เท่านี้เลยครับ ก็ไม่รู้ว่า ว่าคือใครแล้วก็มีหน้าที่อะไรด้วยเนาะ เดี๋ยวส่วนเกมเต็มออกมาเนี่ยเราคงจะได้รับรู้เรื่องราวของเขามากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาก็คือโอลิเวียนะครับ โดยโอลิเวียเนี่ยเขาเป็นสมาชิกผู้ถือค้อนของทีมสำรวจดินแดนต้องห้ามแห่งนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอได้รับภารกิจพิเศษจากกิลด์ครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้มาดินแดนต้องห้ามที่เรากำลังอยู่เนี่ยแหละ เธอสามารถช่วยเหลือเราในฐานะนักล่าและสนับสนุนในระหว่างภารกิจได้ นั่นแปลว่าโอลิเวียเนี่ยเขาน่าจะเข้ามาช่วยเราตีมอนได้ใน quest ใด quest หนึ่งนั่นเองครับ และเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่า แบบตัวละครที่ถือค้อนเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะพึ่งพาได้เลยทีเดียวเนาะ ต่อมาก็คือ Athos นะครับ ซึ่งเอาจริงๆไม่มีอะไรมากครับ เขาก็คือแมวที่คอยช่วยเหลือโอลิเวียนั่นเองครับ เอาจริงๆนะแอบเท่อยู่นะ ผมผมชอบเจ้าแมวตัวนี้พอสมควรเลยนะ เท่ดีครับ ก็คืออีริกนะครับ เขาเนี่ยเป็น handler หรือก็คือผู้ดูแลเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมมองว่าเขาอยู่คนละเมืองกันเนาะ อยู่คนละอยู่คนละสถานที่นั่นแหละ เขาจะอยู่ในหน่วยแอสทัมเนาะ เขาเป็นนักชีววิทยาผู้ชำนาญ ซึ่งโด่งดังไปทั่วแวดวงวิชาการนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายกันนะครับ ก็คือเวอร์เนอร์ เวอร์เนอร์เนี่ยเขาเป็นช่างตีเหล็กที่อยู่ในแอสทัมนั่นเองครับ ไม่ได้มีอะไรมากครับ เราสามารถไป craft ชุดและก็ craft อาวุธจากเขาได้อีกเมืองหนึ่งเหมือนกันนั่นเองเนาะ และนี่ก็คือตัวละครหลักทั้งหมดใน Monster Hunter Wilds ที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นั่นเองครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักตัวละครมากขึ้นและสนุกไปกับเนื้อเรื่องในเกม Monster Hunter Wilds นะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้คลิปผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในเกม Monster Hunter Wilds ในวันศุกร์นี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ